ที่ทำมันแย่มากเลยเงินเดือนฉันมันน้อยนิด โอ๊ยโควิดก็มา โอ๊ยความรักก็ไม่ดีแฟนก็งี่เง่า โอ๊ย
เราชินกับการบ่นไม่อยากได้ ตอกย้ำมันมากๆ สิ่งนั้นมันจะเพิ่มพูนในชีวิตของเราค่ะ แล้วก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่เรียกว่าซวยนั่นเองนะคะบ่นออกไปแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้ มันหยุดบ่นค่ะ แล้วหันจากการพูดคำว่าไม่อยากมาเป็นการพูดในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ พ่อแม่ดี การงานฉันดีนะคะ ฉันมีชีวิตที่ดี มีแฟนที่น่ารักนะคะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้มันอาจจะยังแบบคัดค้านอยู่ในหัวใจ แต่ยิ่งคุณพูดมันมากยิ่งขึ้น แล้วอวยพรตัวเองมากขึ้น เราอยากให้แฟนเราเป็นแบบไหน เราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบไหน เราก็จงอวยพรตัวเองเยอะๆ มันจะช่วยให้การรักตัวเองของคุณนั้นสำเร็จผลและเป็นคนที่โชคดีค่ะ